วันพรุ่งนี้แล้วนะคะที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเราจะลงสนามในการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนนัดที่ 2 เจอคู่ปรับอย่างเวียดนามค่ะต้องบอกว่าวันพรุ่งนี้ไทยเราขอแค่ชนะหรือว่าผลเสมอด้วยสกอร์ 0-0 หรือว่า 1-1 เราก็จะคว้าแชมป์ทันทีนะคะดังนั้นวันนี้เขาก็มีการแถลงความพร้อมของทั้งสองทีมโดยโค้ชมาโน่ โพลกิ้งก็บอกค่ะว่าอยากจะเก็บชัยเหนือเวียดนามให้ได้ค่ะ มาโน่ โพลกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลชายทีมชาติไทยพร้อมด้วยเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมแถลงความพร้อมก่อนเกมฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนในศึก AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 รอบชิงชนะเลิศแมตช์ที่ 2 นะคะก็มีการจัดแถลงข่าวอย่างเป็นทางการที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะท่ามกลางสื่อมวลชนทั้งเวียดนามตามมาทำข่าวกันคับคั่งเลยทีเดียว สำหรับสถานการณ์ก่อนเกมนัด 2 จะเริ่มขึ้นวันพรุ่งนี้ทีมชาติไทยกุมความได้เปรียบอยู่นะคะในเรื่องของกฎ away goal หรือว่าการยิงประตูทีมเยือนหลังจากที่แมตช์แรกเนี่ยเราไปเสมอเวียดนามถึงมีดินสเตเดียมมา2-2 ค่ะ วันนี้โค้ชมาโน่บอกว่าการเจอกับเวียดนามแมตช์นี้สมาธิเป็นสิ่งสำคัญมากตลอด 90 นาทีแม้ทีมไทยจะได้เปรียบในเรื่องของกฎ away goal แต่ตัวเองไม่ต้องการเล่นเพื่อผลเสมอค่ะสิ่งสำคัญคือไทยต้องเล่นในรูปแบบของตัวเองเป้าหมายเดียวเท่านั้นคือการเก็บชัยชนะเพื่อที่จะคว้าแชมป์สมัยที่ 7 ให้ได้ ส่วนเรื่องอาการบาดเจ็บของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดากองหน้าคนสำคัญซึ่งตอนนี้ยิงไปแล้ว 6 ประตูนะคะมาโน่บอกว่ายังไม่สามารถตัดสินใจได้ค่ะว่ามุ้ยจะลงสนามได้หรือเปล่าหลังจากนี้ยังพอมีเวลาในการเช็คอาการบาดเจ็บแต่หากว่าลงไม่ได้จริงๆนะคะก็ยังมีตัวเลือกอยู่ไม่ว่าจะเป็นอดิศักดิ์ไกรษรรวมถึงปรเมศวร์อาจวิไลพร้อมทำหน้าที่แทนค่ะ ฝากฝั่งกัปตันอุ้มธีราทรบุญมาทันก็ยอมรับเหมือนกันค่ะว่าไม่ได้สนใจเวียดนามจะเล่นมารูปแบบไหนสไตล์ไหนสิ่งสำคัญอยู่ที่ทีมไทยเท่านั้นค่ะจะต้องเล่นในรูปแบบของตัวเองเพื่อเป้าหมายคว้าแชมป์อาเซียนมาครองให้ได้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมฟุตบอลไทยเรากันค่ะ
ครับทุกคนก็พยายามมีสมาธิกับเกมให้มากที่สุด แล้วก็ หวังจะปิดเกมให้ได้ในวันพรุ่งนี้ แล้วก็ มองเป็น วันดีของ ทีมชาติไทยครับ ก็ทุกคนพร้อมสำหรับเกมในวันพรุ่งนี้แน่นอน ครับ ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเต็มไปด้วยอารมณ์อะไร เพราะว่า ก็เล่นไปตามเกมของเรา แล้วก็เราโฟกัสในสไตล์ของเรา และการเล่นของเรามากกว่า เราไม่ได้โฟกัสว่าเราจะเจอใคร เรา โฟกัสแค่ทีมของเรา แล้วก็พยายามเล่นในเกมของเราให้ดีที่สุด แล้วก็พยายามเก็บชัยชนะให้ได้ในทุกๆเกมที่ลงเล่นก็แค่นั้นเอง
สำหรับศึกชิงแชมป์อาเซียนรอบชิงชนะเลิศแมตช์ที่ 2 ระหว่างไทยเจอคู่ปรับอย่างเวียดนามจะเตะกันวันพรุ่งนี้นะคะในเวลา 19 นาฬิกาเห็นบอกว่าเกมนี้ตั๋วเข้าชมถูกจำหน่ายหมดเรียบร้อยแล้วค่ะภายในเวลาอันสั้นอันรวดเร็วเลยทีเดียวมีการคาดการณ์ว่าตั๋วเกินราคาจะเป็นที่ต้องการอย่างมากในหมู่แฟนบอลนะคะที่จะไปจำหน่ายในวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะ